ส่วนแท็บสุดท้ายหรือ Quizzes จะมีความสำคัญมากสำหรับการสร้างข้อสอบ ทุกครั้งที่ท่านสร้าง Google Forms ขึ้นมาใหม่ ท่านจะได้ฟอร์มที่เป็นแบบสอบถามธรรมดา คือไม่มีถูกไม่มีผิดครับ หากท่านต้องการให้แบบฟอร์มสามารถตรวจคำตอบอัตโนมัติ ท่านจะต้องเปิดใช้งาน Make this a quiz ซึ่งเมื่อเปิดแล้วก็จะมีการตั้งค่าเพิ่มเติมคือ Release Grade จะกำหนดเวลาที่จะบอกคะแนนและเฉลยคำตอบ ถ้าเลือกเป็น immediately after each submission ก็คือให้ตรวจและแจ้งคะแนนให้ผู้เรียนทราบทันที หลังจากที่กดส่งคำตอบครับ แต่ถ้าเลือกเป็น later after manual review ผู้สอนจะต้องเข้ามาตรวจให้คะแนน และให้ระบบส่งอีเมลแจ้งผู้เรียนในภายหลังครับ ซึ่งหากเลือกข้อนี้ ระบบจะบังคับถามอีเมลเป็นคำถามแรกครับ อย่าลืมว่าหากท่านใช้คำถามที่ตรวจอัตโนมัติไม่ได้ เช่น คำถามปลายเปิด ท่านก็จะต้องเป็นผู้ให้คะแนนเอง และแจ้งผลภายหลัง หากท่านเลือกให้แสดงผลทันที ผู้ตอบจะไม่ได้คะแนนในข้อนั้นครับ ต่อมา respondent can see จะเป็นการระบุว่าให้แจ้งผลอะไรบ้าง Missed questions คือคำถามที่ตอบผิดหรือไม่ได้ตอบ Correct answers คือเฉลยคำตอบที่ถูกต้อง และ point values คือแจ้งคะแนนที่ได้ในแต่ละข้อครับ ถ้าเป็นบทเรียนออนไลน์แบบเปิดก็ให้เลือกทั้งหมดครับ เพื่อให้ผู้เรียนเรียนด้วยตนเองได้ แต่ถ้าเป็นการสอบเก็บคะแนน ก็ให้ปิดไว้ทั้งหมดครับ ให้เฉพาะผู้สอนที่เห็นคะแนน สำหรับ G Suite Account จะมีอีก option หนึ่ง คือ Locked Mode on Chromebooks จะใช้หากนักเรียนทำข้อสอบบนอุปกรณ์ Chromebook ซึ่งจะมีใช้อยู่แค่บางหน่วยงานเท่านั้น ใช้ป้องกันไม่ให้ผู้สอบเปิดดูอย่างอื่นในขณะที่ทำแบบทดสอบ อันนี้อุปกรณ์อื่นๆ จะไม่มีผลนะครับ หลังจากที่ตั้งค่าแบบฟอร์มและกำหนดให้เป็น quiz แล้ว ขั้นตอนต่อมาจะเป็นการกำหนดคีย์ให้คำถามแต่ละข้อ ซึ่งจะต้องเป็นคำถามที่ตรวจอัตโนมัติได้อย่างเช่น multiple choice จึงจะสามารถใส่คีย์เฉลยได้นะครับ การใส่คีย์เฉลยให้คลิกที่ answer key ของข้อนั้น ถ้าเป็นข้อสอบ multiple choice ก็ให้คลิกเลยครับว่าข้อไหนถูก คลิกอีกทีก็จะยกเลิก ข้อสอบ multiple choice ต้องมีถูกอย่างน้อยหนึ่งข้อ โดยผู้ตอบเลือกข้อไหนก็ได้ที่ถูกก็จะได้คะแนนข้อนั้น ส่วนคะแนนก็ใส่ไว้ตรงช่อง points ครับ ปกติก็จะข้อละ หนึ่ง คะแนน ถ้าเป็นคำถามแบบ check boxes ผู้ตอบต้องเลือกข้อที่ถูกให้ครบ และไม่เลือกข้อที่ผิดเลย จึงจะได้คะแนน สำหรับคำถามอัตนัยแบบ Short Answer ผู้ตอบต้องพิมพ์คำตอบให้ตรงกับเฉลยเป๊ะๆ ทั้งตัวพิมพ์เล็ก พิมพ์ใหญ่ เว้นวรรค สัญลักษณ์ ต้องตรงกับคีย์ถึงจะได้คะแนน ท่านสามารถกำหนดคีย์ไว้หลาย ๆ อันได้ครับ เผื่อผู้เรียนจะตอบอะไรอย่างอื่นมาที่ก็ถือเป็นคำตอบที่ถูกต้องได้ ส่วนคำถามพวกชื่อ โรงเรียน พวกนั้นอย่าใส่คะแนนนะครับ ส่วน Add Answer Feedback จะเป็นการสั่งให้ขึ้นข้อความ หากผู้เรียนตอบถูกหรือผิด เป็นการอธิบายเหตุผล ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจในเนื้อหาได้ดีขึ้นครับ สำหรับคำถามแบบ multiple choice หรือ check boxes จะสามารถกำหนด feedback หากผู้เรียนตอบถูก และ feedback หากผู้เรียนตอบผิดแยกกัน โดย feedback สามารถเป็นข้อความ ลิงก์ หรือวิดีโอได้ครับ เมื่อท่านสร้างข้อสอบเสร็จแล้ว ให้ลอง Preview แบบทดสอบดูครับ คลิกที่ปุ่ม Preview หรือปุ่มรูปดวงตาด้านบนครับ ท่านอาจจะลองทำข้อสอบหลาย ๆ ครั้ง ลองตอบถูกตอบผิด เพื่อดูว่าการแสดงผลถูกต้องหรือไม่ เฉลยถูกต้องหรือไม่ และเพื่อให้ทราบว่าผู้เรียนจะเห็นอย่างไรเมื่อส่งข้อสอบแล้ว โดยหลังจากที่ทำแบบทดสอบแล้ว ท่านจะสามารถดูการตอบกลับและผลคะแนนได้จากแท็บ Responses ซึ่งตัวเลขตรงนี้ก็จะแสดงจำนวนการตอบกลับ หรือจำนวนครั้งที่มีการส่งแบบทดสอบ โดยระบบจะทำการบันทึกก็ต่อเมื่อผู้ตอบทำไปจนถึงหน้าสุดท้าย และกด Submit เท่านั้น ปุ่ม Accepting Responses ถ้าเปิดอยู่แสดงว่าคนที่มีลิงก์สามารถเข้ามาตอบได้ หากต้องการระงับการทำแบบทดสอบชั่วคราว ให้กดปิดครับ แท็บ Summary ของผลการทดสอบจะแสดงค่าสถิติต่างๆ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต มัธยฐาน ค่าพิสัย และภาพรวมของคะแนน ข้อที่มีคนตอบผิดเยอะที่สุด จำนวนผู้ที่เลือกแต่ละตัวเลือกในแต่ละคำถาม แท็บ Question จะแสดงผลการวิเคราะห์ข้อสอบเป็นรายข้อ โดยท่านสามารถเลือกจากเมนู Drop Down ได้ว่าจะให้แสดงข้อไหน หรือจะคลิกปุ่มเลื่อน หรือใส่เลขข้อที่ต้องการก็ได้ครับ และแท็บ Individual จะแสดงกระดาษคำตอบเป็นรายบุคคล ซึ่งตรงนี้ท่านสามารถสั่ง Print หรือลบกระดาษคำตอบแผ่นนั้นได้ หากท่านต้องการดูผลการสอบในรูปแบบ Spreadsheet เพื่อนำไปวิเคราะห์เพิ่มเติม ท่านสามารถคลิกที่เมนูด้านบน แล้วเลือก Download Responses หากท่านต้องการ Print หรือลบกระดาษคำตอบทั้งหมด ก็ให้คลิกที่ Print All Responses หรือ Delete All Responses ตามลำดับครับ สำหรับปุ่มเขียวๆ หรือไอคอนของ Google Sheets นี้มีประโยชน์มากครับ เป็นเครื่องมือที่จะสร้าง Spreadsheet ที่เชื่อมต่อกับแบบฟอร์มโดยตรง ซึ่งเมื่อมีคนเข้ามาตอบเพิ่ม ข้อมูลก็จะไปเพิ่มใน Google Sheets ที่ลิงก์กันไว้โดยอัตโนมัติ และท่านก็สามารถดาวน์โหลดเป็นไฟล์ Excel หรือไฟล์เอกสารอื่น ๆ ได้ครับ ซึ่งไฟล์ Google Sheets ที่ท่านสร้างก็จะถูกเซฟไว้ใน Google Drive Folder เดียวกันกับไฟล์ Google Forms ที่ลิงก์กันอยู่ครับ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้ว ก็ได้เวลาที่ท่านจะส่งลิงก์แบบทดสอบไปให้นักเรียนทำกันแล้วครับ หรือจะเอาไปโพสต์บน Facebook หรือส่งให้นักเรียนทาง ไลน์ ก็ได้ครับ โดยลิงก์ที่จะส่งให้นักเรียนก็สามารถใช้ได้หลายลิงก์ ท่านสามารถส่งลิงก์หน้า Preview ที่ลงท้ายด้วย slash view form ได้ หรือท่านจะคลิกที่ปุ่ม Send ด้านบน เลือกส่งอีเมล หรือรับลิงก์ที่แชร์ได้โดยเลือกแท็บที่ สอง คัดลอกลิงก์นี้ไปแชร์ หรือจะย่อลิงก์ให้สั้นลงโดยคลิกที่ Shorten ยู อาร์ แอล ก็จะสะดวกขึ้นมาอีกหน่อยครับ หรือจะเอา Embedded Code ไปแปะบนเว็บไซต์ภายนอก ก็เลือกแท็บที่ สาม หรือจะแชร์ไปที่ Facebook หรือ Twitter โดยตรง ก็คลิกที่ไอคอนครับ การสร้างข้อสอบออนไลน์ชนิดตรวจคำตอบอัตโนมัติ มีความซับซ้อนค่อนข้างมาก และต้องอาศัยการฝึกฝนก่อนนำไปใช้จริง ท่านอาจจะให้เพื่อนของท่านลองทำแบบทดสอบดู เหมือนกับเป็น peer reviewer ผู้ประเมินเครื่องมือวัดผล เพื่อจะได้ดูว่าเกิดปัญหาอะไรขึ้นหรือเปล่า เช่น พิมพ์ผิด เฉลยผิด หรือเฉลยทั้งๆที่ยังไม่ควรเฉลย บางทีผู้เรียนให้เพื่อนคนหนึ่งทำก่อน แล้วที่เหลือรอลอก สลับข้อสลับตัวเลือกแล้วมั่ว หรืออ่านโจทย์แล้วไม่รู้ว่าจะให้ตอบอย่างไร เวลาเอาไปใช้จริงจะได้เกิดปัญหาน้อยที่สุดครับ